ITD เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ มีบทบาทการดำเนินงานร่วมกับอังถัด WTO และหน่วยงานในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อการส่งเสริมการส่งออกของผู้ประกอบการ MSME ในปีนี้ ITD จัดงาน ITD Research Forum 2024 Upgrading Thailand's Gateway and MSME Export เพื่อนำเสนอผลงานวิจัย 2 เรื่อง ได้แก่การพัฒนาการใช้ประโยชน์ความตกลง ว่าด้วยการอำนวยความสะดวก การขนส่งข้ามพรมแดน ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง หรือ GMS CBTA และการประเมินศักยภาพและส่งเสริมการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศของวิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม และรายย่อย หรือ MSME ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อเป็นข้อเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐ ในการยกระดับประเทศไทยให้เป็นประตูการค้าหรือเกตเวย์สู่ประเทศ CLMV และจีน ทางด้านการกำหนดนโยบายผลักดันให้ MSME สามารถเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้ และเป็นข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานที่มีบทบาทเกี่ยวกับการขนส่งและโลจิสติกส์ รวมถึงการเปิดมุมมองให้กับผู้ประกอบการสามารถนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างตรงจุด
และจากพันธกิจของ ITD นะครับที่เรามุ่งมั่นที่จะผลิตองค์ความรู้ เพื่อการเติบโตและการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน จากการทำงานอย่างลงลึกในเชิงพื้นที่เนี่ย ITD พบว่าหลังการระบาดของโควิด -19 รูปแบบการขนส่งในภูมิภาค GMS ที่ประกอบไปด้วยกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา ไทย เวียดนาม และประเทศจีนตอนใต้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลกระทบต่อภาคการขนส่งของประเทศไทย โดยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน 2 มิติหลักๆ ดังนี้ครับ ประการที่1นะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีการลงทุนในเมกะโปรเจกต์หลาย ๆ โครงการนะครับที่เกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การพัฒนาระบบถนนหนทาง การพัฒนาระบบราง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกิดขึ้นของรถไฟความเร็วสูง ที่เชื่อมโยงสปป.ลาวกับจีนตอนใต้นะครับ หรือการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ ๆ ในประเทศเวียดนาม การเกิดท่าเรือบกหรือว่า dry port การเกิดขึ้นของศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า และคลังสินค้าต่างๆ และประการที่2นะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแง่ของมาตรการมาตรฐานหรือว่ากฎระเบียบในการนำเข้าส่งออก เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศสมาชิก GMS ทั้งไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีความแตกต่างกันในด้านของกฎระเบียบการขนส่งอยู่แล้ว ตั้งแต่เรื่องของการกำหนดตำแหน่งพวงมาลัยซ้ายขวา เรื่องของมาตรฐานการบรรทุกน้ำหนักของรถ แล้วก็เรื่องของสัญญาณจราจร ซึ่งหลังจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเราพบว่า แต่ละประเทศเนี่ยมีการบังคับใช้มาตรการเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น เช่นเรื่องของการตรวจปล่อยสินค้า มาตรการนำเข้าส่งออกสินค้า แม้ว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายลง แต่มาตรการเหล่านี้ยังคงถูกบังคับใช้อยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญ สวนทางต่อเจตนารมณ์ด้านการบูรณาการของภูมิภาค GMS ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลกระทบทั้งต่อต้นทุนการขนส่ง ระยะเวลาการขนส่ง ปริมาณและมูลค่าการขนส่ง และกระทบต่อทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญ ITD จึงตั้งโจทย์วิจัยนะครับว่าภายใต้ความตกลงว่าด้วยการอำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดน ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS CBTA ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่นั้น เราจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าความตกลง GMS CBTA ที่ประเทศสมาชิกทั้ง 6 ประเทศร่วมกันผลักดันมาอย่างยาวนานนั้น มีสถานะเป็นความตกลงระหว่างประเทศ แต่ในทางปฏิบัติยังขาดการนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามเจตนารมณ์ของ CBTA ประกอบกับสาระสำคัญของความตกลงฉบับนี้ที่มีการเจรจากันมาอย่างยาวนานนั้นมิอาจก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลให้การอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งข้ามพรมแดน ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์อย่างที่ควร เราจะยกระดับการอำนวยความสะดวกการขนส่งข้ามพรมแดนในอนุภูมิภาค GMS ได้อย่างไร ประเทศไทยนะครับ ภาคการขนส่งและภาคโลจิสติกส์จะอยู่ตรงไหนในสมการนี้ทำอย่างไรให้การขนส่งข้ามพรมแดนในอนุภูมิภาค GMS เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและลดต้นทุน บนพื้นฐานของการได้ประโยชน์ร่วมกันของทุกประเทศ ร่วมหาคำตอบและยกระดับการขนส่งในภูมิภาค GMS ได้ในงานวิจัยของ ITD ครับ